สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางใน ลาวรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาว vip แล้วก็ลาวสามัคคี vip นะครับ ตอนแรกว่าจะไม่ลงนะครับพี่ๆเพราะว่า ผมลงไม่ทันเนาะก็คือมีพี่ๆสมาชิกคอมเมนต์มาบอกว่าขอลาว vip นะครับพี่ๆก็เลยต้องลงให้พี่ๆสมาชิกนะครับ พอดีผมไม่ค่อยสบายด้วยนะครับพี่ๆเวลาพูดแล้วชอบไอเนาะก็เลย ตอนแรกว่าจะไม่ลงนะครับแต่ว่าไม่อยากขัดใจพี่ๆสมาชิกที่รอติดตามนะครับผมเนาะเพราะว่า กำลังใจพี่ๆนะครับเนาะก็คือเป็นแรงบันดาลใจที่ทำคลิปทำแนวทางนะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะรอแล้วไม่ได้ลงให้ก็ เราก็เป็นคนให้รู้สึกเสียความรู้สึกเนาะ ก็ขอให้ปังๆนะครับสมกับการรอคอยนะครับที่แอด ลงให้ก็แล้วกันนะครับท่านใดที่ติดตามลาวพัฒนาวันนี้ ผมยินดีด้วยนะครับเพราะว่าผมให้ ให้วิ่งรูดที่สี่แล้วก็เจาะสี่ ห้าตรงๆเนาะมาทั้งสองตัวเด่นเลยนะครับให้สี่กับแปดเนาะแต่ว่าแปด สองไม่มีนะครับในตัวเจาะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับพี่ๆลาวสามัคคี vip เนาะคืนนี้ให้ไปที่เลขห้ากับเลขเก้านะครับ รูดไปที่ เลขห้านะครับ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าเจ็ด สามตัวเก้าห้าสองนะครับ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะครับพี่เนาะถ้าเกิดไม่ทันยังไงผมขออภัยด้วยนะครับพี่ๆ นี่เลยนะครับ ส่วนลาว vip ลาว vip ได้เลขแปดกับเลขสี่นะครับ รูดไปที่เลขสี่ สี่สอง สี่ห้า สี่เก้า แปดสอง แปดสี่ แปดห้านะครับสามตัว แปดสี่สองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทาง สองลาวเนาะคืนนี้ไม่ใช่สามลาวนะครับเป็นสองลาวลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับก็ขอให้พี่ๆนะครับทุกท่านที่ติดตามแนวทางในค่ำคืนนี้ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆเหมือนลาวพัฒนานะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ